ช่วงสวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณสาวๆที่มองข้ามประโยชน์ของการเดินค่ะ เขาบอกว่า walking is man's best medicine ค่ะ คำกล่าวของฮิปโปเครติส บรมครูทางการแพทย์ ซึ่งมีแปลเป็นไทยค่ะว่าการเดินคือยาขนานเอกที่ดีที่สุดของมนุษย์เราค่ะ ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสได้เดินค่ะ ไม่ว่าจะใกล้หรือว่าไกลแค่ไหนก็อย่าพยายามที่ปฏิเสธ ในวันหนึ่งเขาบอกว่าคนเราควรได้เดินอย่างน้อยๆ สักประมาณ สามสิบ นาทีต่อ วันหนึ่งแล้วแหละนะคะ และคงไม่มีใครที่ปฏิเสธข้อดีของการออกกำลังกายกับการเดิน แต่หลายคนมักอ้างว่าไม่มีเวลา ลองใช้การเดินเร็วเป็นการออกกำลังกายดูบ้างนะคะ สะดวกง่ายดาย ไม่ต้องหาสถานที่เฉพาะเจาะจงไม่เสียสตุ้งสตังค์จะเดินหน้าออฟฟิศ หน้าบ้าน ลานสวน หรือที่ไหนก็เดินได้ค่ะ เพราะการเดินเร็วนี้เป็นการวิ่ง อีกอย่างหนึ่งด้วยแหละนะคะ เพราะนอกจากจะมีการเคลื่อนไหวลำตัวส่วนบนส่วนล่างแล้ว ก็ยังเกิดการบอบช้ำของกล้ามเนื้อ เอ็นกระดูกและข้อต่อน้อยที่สุด แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคุณคุณที่สูงอายุค่ะ